สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Redmi Note 13 รุ่นรองรับสัญญาณ 4G นะครับ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆทุกคน เนื่องจากว่าฟังก์ชันและสเปคทุกอย่างที่เขาให้มาเนี่ย ถ้าเรามาเทียบกับราคานะต้องบอกว่าเกินคุ้มไปเยอะเลยนะครับ ใครเน้นในเรื่องของการดูคอนเทนต์ เน้นถ่ายภาพ เน้นเล่นเกม มันสามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยนะครับ เพียงแต่ว่าฟังก์ชันบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้สุดมากนะครับ มีข้อดีและข้อเสียอยู่เหมือนกัน แต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปนะครับ ยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับต้องบอกว่าดีไซน์หรูมากนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยเขาจะดีไซน์เป็นงานกระจกนะครับ ตัวนี้เงามันวาวเลยนะ สามารถส่องเป็นกระจกได้เลย ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะไม่มีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะทุกคน มันจะมีวงกลมใหญ่ๆเนี่ย2วงโผล่ขึ้นมาจากฝาหลังนะครับ แล้วก็จะมีวงกลมเล็กอีก1วงนะ แล้วก็จะมีแฟลชนะครับมาให้ใช้งานด้วย ซึ่งพื้นผิวของตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์ออกมาได้สวยมากนะครับ สีที่ผมได้มาจะเป็นสีเขียวนะ เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้การใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบ Hybrid Slot นะครับ ช่องต่อมาเนี่ยจะเป็นช่องเสียบสาย USB หรือว่าช่องเสียบสายชาร์จนั่นเองนะครับ ซึ่งพอร์ตของเขาเนี่ยเป็นพอร์ต Type C นะ ตามมาด้วยไมค์สนทนานะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงตัวที่1นะครับ ฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power ไม่ใช่ปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ ส่วนด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ มีลำโพงตัวที่ 2 รุ่นนี้มีลำโพงมาให้ใช้งาน 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัว IR Remote นะครับ มีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาช่วยในเรื่องของงานวิดีโอด้วย ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่าไม่มีปุ่มและพอร์ตใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาเรามาดูกันที่น้ำหนักของตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 188.5 กรัมนะครับ ส่วนในเรื่องของความหนาความบางเนี่ยอยู่ที่ 7.97 มิลลิเมตรครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของหน้าจอกันเลยก็แล้วกันนะครับ การดีไซน์ของหน้าจอนะครับจะเป็นแบบ dot display นะครับหรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับ ที่ผมชอบที่สุดนะก็คือว่าขอบของหน้าจอของเขาเนี่ยค่อนข้างบางมากนะครับ โดยเฉพาะขอบด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่าบางเฉียบเลยครับ ส่วน panel ของหน้าจอเนี่ยถือว่าได้มาดีเลยนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะครับที่ให้ขนาดของหน้าจอมากำลังดีเลยทุกคนอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus นั่นเองนะครับการดูคอนเทนต์ผ่าน YouTube เนี่ยบอกได้เลยว่าได้ฟินมากทุกคนสีสันจัดจ้านดีเลยทีเดียวนะครับส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอให้มาที่ 395 ppi นะครับถือว่าเป็นหน้าจอที่มีความละเอียดสูงมากๆส่วนค่าความสว่างของหน้าจอนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยพีคสูงสุดอยู่ที่ 1,200 นิตนะครับผมได้ลองไปใช้งานกลางแจ้งแล้วต้องบอกว่าใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะครับใครจะเอาไปใช้พวกวิ่ง LINE MAN วิ่ง foodpanda อะไรแบบนี้นะผมว่ามันเหมาะเจาะมากๆนะครับหรือว่าใครใช้งานกลางแจ้งบ่อยๆนะครับอย่างเช่นพวกโฟร์แมนวิศวกรคนงานก่อสร้างอะไรแบบนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับรุ่นนี้ก็ยังมีการครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 3 อีกต่างหากนะครับปกป้องริ้วรอยบนหน้าจอได้ดีมากๆในส่วนของ Refresh Rate หน้าจอนะครับรุ่นนี้ได้มาสูงสุดอยู่ที่ 120 Hz นะครับใครที่เป็นสายโซเชียลชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวอะไรแบบนี้นะครับมันสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับเวลาที่เราไถดูฟีดข่าวเนี่ยมันก็ค่อนข้างลื่นไหลนะช่วยลดอาการเมื่อยล้าทางสายตาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับในส่วนของ Touch Sampling Rate นะครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 240 Hz นะครับส่วนแฟนๆของ Netflix นะครับรุ่นนี้สามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด L1 นะครับหรือว่า Full HD นั่นเองนะครับอย่างหนึ่งที่ผมชอบเวลาดู Netflix นะเวลาที่เป็นฉากมืดๆเนี่ยมันแสดงส่วนที่เป็นสีมืดได้ค่อนข้างดำสนิทตามากๆเลยครับส่วนการใช้งาน 2 หน้าจอนะครับรุ่นนี้ก็ใช้งาน 2 หน้าจอได้นะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้านบน Facebook ด้านล่าง YouTube เท่าๆกันแบบนี้ก็ได้นะครับหรือใครจะทำเป็นหน้าต่างลอยก็ได้นะกรอบเล็กๆเนี่ยเป็น Facebook พื้นหลังเป็น YouTube อะไรแบบนี้เนาะแล้วกรอบเล็กๆเนี่ยเราก็ยังสามารถย่อขยายหรือว่าย้ายไปยังตำแหน่งใดๆบนหน้าจอก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับในส่วนของการโคลนแอปนะครับรุ่นนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะคือมันสามารถที่จะโคลนแอปพวกแอปเกมได้พวก ROV Free Fire PUBG อะไรแบบเนี้ยคือบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับจะโคลนได้พวกเฉพาะแอปแชทแอปโซเชียลอะไรแบบเนี้ยคือมันไม่สามารถโคลนแอปเกมได้แต่ว่ารุ่นนี้สามารถโคลนแอปให้กับพวกสายเกมได้เป็นอย่างดีเลยครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับนั่นก็คือรุ่นนี้นะครับเราสามารถที่จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วยนะครับก็คือตัวสแกนลายนิ้วมือเนี่ยมันอยู่บนหน้าจอใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัวสแกนลายนิ้วมือนี่แหละเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของระบบ Security นะครับรุ่นนี้ก็สามารถที่จะ ตั้งแบบรหัสผ่านได้นะครับหรือว่าจะเป็นการสแกนใบหน้าก็สามารถทำได้นะแล้วก็การสแกนลายนิ้วมือนะครับรุ่นนี้เป็นการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับเรียกได้เลยว่าให้มาดีกว่าตัว Redmi Note 13 5G อีกนะถ้าเป็นตัว Note 13 5G เนี่ยการสแกนลายนิ้วมือจะอยู่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับแต่ว่าตัวนี้ล้ำกว่าได้สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอเลยครับทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของ CPU กันเลยก็แล้วกันนะครับชิปเซตเนี่ยถ้าจะว่ากันตามตรงก็เป็นชิปเซตระดับกลางนะครับที่ไม่ได้บอกว่ามันเน้นในเรื่องของการเล่นเกมสักเท่าไหร่แต่มันก็สามารถตอบโจทย์ให้กับคนที่เล่นเกมได้นะแต่ว่าคุณอาจจะต้องปรับกราฟิกแบบกลางๆอะไรแบบนี้นะครับในส่วนของชิปเซตเนี่ยมาพร้อมกับ CPU Snapdragon 685 นะครับซึ่งชิปเซตตัวนี้ขนาดอยู่ที่ 6 นาโนเมตรเท่านั้นเองนะ clock speed นะครับตัวนี้มีการปรับ overclock ให้ขึ้นมาสูงกว่าเดิมนะครับอยู่ที่ 2.8 กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Adreno 610 นะครับเรามาดูกันที่ผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคะแนนรวมนะครับได้ไปทั้งสิ้น 370,303 คะแนนนะครับโอ้โหก็ถือว่าได้มาเยอะนะเกือบจะถึง 400,000 เลยทีเดียวนะครับเรามาดูกันที่เรื่องของการเล่นเกมกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนผม test มาให้ดูเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 เกมนะครับเกมแรกจะเป็นเกม PUBG นะครับซึ่งการตั้งค่ากราฟิกผมเลือกตามนี้เลยครับกราฟิกอยู่ที่สมดุลนะครับในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ปานกลางนี่คือปรับสุดได้แค่นี้นะในส่วนของเกม PUBG นะครับผมได้ test ตัว gyroscope ก่อนเหมือนเดิมเลยครับผมว่าการเล็งเป้าผ่าน gyroscope เนี่ยทำได้ดีเลยนะลื่นมากนะครับไม่หน่วงเกินความคาดหมายไปเยอะเลยใครถนัดบังคับทิศทางการยิงผ่านตัว gyroscope เนี่ยผมว่าน่าจะชอบอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมเนี่ยการปรับกราฟิกแบบนี้ถือว่าพอเล่นได้ครับอาจจะไม่รู้สึกว่าลื่นหัวแตกนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันหงุดหงิดเวลาเล่นแต่อย่างใดนะคือถ้าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้จะต้องปรับกราฟิกเป็นแบบลื่นไหลแล้วแหละและที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของจอนะคือจอมันสวยมากทุกคนเวลาวิ่งกระโดดหันซ้ายหันขวาหรือวิ่งแล้วเปลี่ยนทิศทางกระทันหันอะไรแบบนี้ภาพก็ดูไหลลื่นดีนะครับ feeling การ touch ของจอทำได้ดีตาม rate ราคาครับคืออาจจะยังไม่ได้ดีเท่ากับตัว Note 13 5G นะเพราะตัวนี้นะครับ touch sampling rate ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 240 Hz นะครับอยู่ในระดับที่แบบว่าพอเล่นได้การบังคับทิศทางก็ทำได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาเป็นว่าสำหรับเกม PUBG เนี่ยการปรับกราฟิกแบบนี้ผมให้ไปที่ 8.5 คะแนนจากเต็ม 10 เลยครับส่วนเกมที่ 2 จะเป็นเกม Free Fire นะครับเกมนี้ผมขอปรับกราฟิกเป็นแบบกลางๆก็แล้วกันนะครับก็คือกราฟิกอยู่ที่มาตรฐานนะครับในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะครับซึ่งจากการที่ลองเล่นมาเนี่ยการปรับกราฟิกแบบกลางๆ ถือว่าเล่นได้ลื่นอยู่ในระดับที่ผมพอใจอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาหมุนตัวเวลาวิ่งหรือกระโดดอะไรแบบนี้ภาพมันดูไหลลื่นดีมากนะครับ คือผมลองปรับสุดแล้วนะ โดยส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างฝืนสเปคตัวเครื่องไปหน่อยนะครับ เวลาเล่นก็ไม่ค่อยลื่นด้วย และอีกอย่างที่ผมประทับใจนะครับก็คือเรื่องของสีสันหน้าจอนะครับที่สว่างสีสด มันก็เลยทำให้การเล่นเกมเนี่ยเล่นได้เพลินมากขึ้นนะครับ ส่วน feeling การ touch ของจอก็อยู่ในระดับกลางๆนะไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่จนเกินไป การบังคับทิศทางการเดิน การล็อกเป้าแล้ว pan ซ้าย pan ขวาตามติดศัตรูอะไรแบบนี้ก็ทำได้ดีไม่มีปัญหานะครับสำหรับคะแนนเกมเนี่ยผมให้ไปที่ 8.5 คะแนนจากเต็ม 10 นะครับ ส่วนเกมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเกม ROV นะครับกราฟิกทุกอย่างผมปรับสุดได้ตามนี้เลยครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเล่นได้สบายๆเลยครับเล่นได้ลื่นกว่า 2 เกมที่ผ่านมานะอาการพวกกระตุกแบบหนักๆเนี่ยยังไม่เจอนะครับส่วน feeling การ touch ของจอก็ถือว่าทำได้ดีเหมือน 2 เกมที่ผ่านมานะครับก็คือว่า touch ง่ายตาม rate ราคาว่าแบบนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็การบังคับทิศทางเนี่ยบังคับง่ายนะครับโดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆ ท้ายเกมนะครับ frame rate เนี่ยร่วงลงมาเล็กน้อยนะอยู่ที่ประมาณ 52 ถึง 57 ประมาณนี้ ส่วน fight เล็กๆเนี่ย frame rate ร่วงลงมาแค่นิดหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณ 58 ถึง 60 ถ้าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้นะครับ frame rate แบบนิ่งๆเนี่ยแนะนำว่าปรับกราฟิกแบบกลางๆ จะเหมาะมากกว่านะครับสำหรับคะแนนเกมเนี้ยผมให้ไปที่ 9 คะแนนจากเต็ม 10 เลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ RAM กับ ROM กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ RAM 8 GB นะครับมีฟังก์ชันขยาย RAM เพิ่มเติมได้นะ ก็คือไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น RAM นั่นเองนะครับแปลงได้สูงสุดอยู่ที่8 GB เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ RAM เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 16 GB เลยครับในส่วนของ RAM เนี่ยจะเป็นแบบ LP DDR4X นะครับในส่วนของ ROM เนี่ยให้ความจุมาที่ 256 GB ROM เป็น UFS 2.2 นะ ผมว่าได้มาค่อนข้างดีนะครับ คือบางรุ่นบางแบรนด์เนี่ยได้แค่ eMMC เวอร์ชัน5.1 เท่านั้นเองนะครับและนอกจากนี้นะครับรุ่นนี้นะครับยังรองรับ micro SD card เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่1 TB นะครับเผื่อว่าใครพื้นที่การใช้งานพื้นที่การจัดเก็บไม่เพียงพอ สามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ test ประสิทธิภาพการอ่านเขียนของ ROM เนี่ยมาให้ดูด้วย ซึ่งค่าต่างๆ ก็ได้ประมาณนี้เลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้าง กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาเยอะเลยนะ อยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของกล้องหลังเนี่ยให้มาใช้งาน 3 ตัว 3 เลนนะครับกล้องหลักของเขาเนี่ยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลเลยนะ ถือว่าให้มาเยอะเลยนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.7 ถือว่าค่ารูรับแสงเนี่ยกว้างมากเลยนะ ดูต่อมานะครับจะเป็นเลนส์ ultra wide นะครับ 8 ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 นะครับ และตัวสุดท้ายจะเป็นกล้อง macro นะครับ 2 ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 นะครับอ้าวเรามาดูกันที่การ test การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนเริ่มจากกล้องหน้าก็แล้วกันนะครับกล้องหน้าถ้าเป็นโหมด Beauty เนี่ยปรับค่าความเนียนของผิวได้นะแต่ว่าปรับหน้าเรียวปรับรูปแบบของใบหน้าอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับและในส่วนของ HDR เนี่ยมีมาให้ใช้งานอยู่นะส่วนโหมดภาพบุคคลเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างผิดหวังอยู่เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยกับตัว Note 13 5G นะครับก็คือปรับค่าความเนียนของผิวไม่ได้นะครับรูปแบบใบหน้าเนี่ยก็ปรับไม่ได้จะปรับได้เฉพาะค่า F เท่านั้นและในส่วนของ HDR เนี่ยก็ไม่มีมาให้ใช้งานด้วยนะในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยต้องบอกตามตรงนะว่าผมแอบเสียดายเหมือนกันนะครับที่โหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยปรับ Beauty ไม่ได้เลยนะครับซึ่งถ้าใครถ่ายรูปด้วยโหมดนี้ออกมานะอาจจะต้องเสียเวลาไปปรับผิวหน้าทีหลังที่แอปอื่นๆนะครับแต่ดีหน่อยตรงที่โหมด Beauty เนี่ยเกลี่ยผิวหน้าได้ค่อนข้างละมุนมากนะครับไม่ฟุ้งจนเบลอนะผมว่าสไตล์จะคล้ายๆกับพวก Oppo Vivo ประมาณนั้นเลยรับรองได้เลยว่าถ่ายออกมาเนี่ยสวยหล่ออย่างแน่นอนนะครับพูดถึงในเรื่องของความคมชัดกันบ้างผมว่ามันถ่ายได้ชัดมากนะไม่ต่างจากตัว Note 13 5G เลยนะครับเห็นรายละเอียดของตัวแบบและฉากหลังได้อย่างชัดเจนเลยนะส่วนการตัดขอบเนี่ยโดยภาพรวมนะครับก็ตัดได้เนียนเกือบจะทุกรูปเลยนะมาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับถ้าเป็นโหมด Beauty เนี่ยปรับค่าความเนียนของผิวได้นะแต่ว่ารูปแบบใบหน้าเนี่ยไม่ได้นะครับในส่วนของ HDR มีมาให้ใช้งานอยู่ส่วนโหมดภาพบุคคลนะครับก็ปรับอะไรไม่ได้เลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกค่าความเนียนของผิวหรือรูปแบบของใบหน้านะและในส่วนของ HDR เนี่ยก็ไม่มีมาให้ใช้งานด้วยนะครับสำหรับกล้องหลังแล้วเนี่ยการถ่ายคนผม test มาให้ดูจะมีเทียบทั้งโหมด Beauty และโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะครับก็ถือว่าถ่ายได้ดีตาม rate ราคานะ <laughs> การถ่ายกลางแจ้งนะครับถ่ายได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับโทนสีโทนแสงของทั้ง2โหมดนี้มีความใกล้เคียงกันนะก็แอบแปลกใจเหมือนกันนะครับอาจจะมีแค่เป็นบางรูปนะครับที่อาจจะแตกต่างกันบ้างนะส่วนการตัดขอบนะครับก็ยังตัดได้ดีนะแทบจะไม่มีส่วนที่เบลอเนี่ยกินเข้ามาในตัวแบบเลยมาดูกันที่การถ่ายวิวถ่ายอาหารถ่ายได้ชัดเจนดีครับตัวนี้ผมใช้โหมดรูปถ่ายในการถ่ายนะบางรูปเนี่ยจะมีทั้งระยะ 1x และ 2x และระยะเลนส์วายมาเทียบให้ดูด้วยโดยภาพรวมเนี่ยผมว่าถ่ายได้ดีถ่ายได้ชัดทุกระยะเลยครับสีค่อนข้างตรงด้วยนะ ส่วนโหมด 108 ล้านพิกเซลนะครับก็ถือว่าถ่ายได้ชัดเจนดีเลยครับจะ crop ส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพหรือจะซูมเพื่อดูรายละเอียดของภาพอะไรแบบนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับส่วนโหมดกลางคืนนะครับจะมีแค่ระยะ 1x เท่านั้นนะที่ผมไป test มานะครับแอบเสียดายตรงที่กล้องหน้าและเลนส์วายเนี่ยไม่สามารถถ่ายด้วยโหมดกลางคืนได้ส่วนความคมชัดของภาพเนี่ยโดยภาพรวมนะผมว่าอยู่ในระดับกลางๆพอถ่ายได้นะครับบริเวณท้องฟ้าเนี่ยก็อาจจะถ่ายออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะน้อยค่อนข้างเยอะมาก ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะวิดีโอเนี่ยสีสันความสว่างเนี่ยถือว่าชัดเจนดีมากสีสดสว่างนะครับและที่ผมชอบที่สุดนะก็คงจะเป็นในเรื่องของเสียงไมค์นะครับคือเสียงไมค์ของเขาเนี่ยชัดมากๆมาลองชมคลิปกันครับ
มา test กันที่งานวิดีโอกล้องหลังนะครับ 1080p 30 frame rate นะครับ รุ่นนี้มีแถบซูมมาให้ใช้งานด้วยนะครับและซูมได้ค่อนข้าง smooth เลยทีเดียวนี่คือระยะ 3x นะครับ 3x นี่ก็อาจจะเป็นสั่นๆบ้างแล้วนะ โอเคนะครับเดี๋ยว pan ให้ดูบรรยากาศรอบๆหน่อย ที่นี่บึงพรานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าเป็นการถ่ายที่ไม่ได้ย้อนแสงเนี่ยวิดีโอค่อนข้างชัดเจนมากนะทุกคน มาดูกันที่การถ่ายย้อนแสงกันบ้างนี่คือย้อนแสงนะครับทุกคนเห็นพระอาทิตย์ไหม ถ่ายย้อนแสงนี่ก็จะ มืดสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้จะไม่ได้ย้อนแสงละถ้าไม่ได้ย้อนแสงเนี่ยวิดีโอค่อนข้างชัดเจนดีนะครับ
และนอกจากนี้นะครับเราก็ยังสามารถใช้เลนส์วายถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับสามารถตอบโจทย์ให้กับคนที่เน้นในเรื่องของการถ่ายวิวทิวทัศน์ได้เป็นอย่างดีเลยครับแถมวิดีโอของเขาเนี่ยสีสันก็ยังสว่างสดใสดีมากๆมาลองชมคลิปกันครับ
ส่วนคลิปนี้จะเป็นวิดีโอเลนส์วายนะครับ 1080p 30 frame rate นะครับทุกคน มีแถบซูมไหมใช้งานเหมือนเดิมนะ แต่ไม่แนะนำให้ซูมนะครับเพราะว่าวิดีโอเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เวลาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยอาการสั่นก็ประมาณเดียวกันกับการถ่ายด้วยกล้องหลักเลยนะครับ อันนี้คือไม่ได้ย้อนแสงนะถ้าไม่ได้ย้อนแสงนี่คือวิดีโอชัดมากทุกคน มาดูกันที่การถ่ายย้อนแสงกันบ้าง ย้อนแสงมันจะประมาณนี้ทุกคนเห็นพระอาทิตย์ไหม ก็อาจจะมืดสักหน่อยเนาะถ้าเป็นย้อนแสง เดินมาทางนี้กันบ้างนะครับ ก็ถ้าบอกว่าใครอยากจะได้วิดีโอที่มุมมองกว้างเนี่ยผมว่ามันสามารถตอบโจทย์ได้ดีเลยนะ เห็นไหมทุกคน โอเคครับประมาณนี้แล้วกันครับ
มาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับ 1080p 30 frame rate นะครับ มุมมองเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมากทุกคน ข้อดีคือวิดีโอชัดนะครับ เสียงไมค์ก็ถือว่าชัดเจนดีมาก แต่เวลาเดินมันอาจจะมีอาการสั่นอยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองชมคลิปกันครับ
มา test งานวิดีโอกล้องหน้านะครับกับความละเอียดสูงสุดเนี่ย 1080p 30 frame rate นะครับระยะกลางสุดแขนจะได้ประมาณนี้นะคือมุมมองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับ เวลาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยดูได้เลยนะว่าวิดีโอนิ่งหรือเปล่าเสียงไมค์ชัดไม่ชัดฟังได้เลยนะครับ แต่เท่าที่ดูตอนนี้วิดีโอถือว่าชัดมากนะครับ ฉากด้านหลังเนี่ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะ ช่วงเช้าประมาณสัก8 โมงนะครับโอเคกล้องหน้าประมาณนี้แล้วกัน
มาถึงเรื่องแบตเตอรี่กันแล้วนะครับทุกคนรุ่นนี้ได้ความจุมาเท่ากันเลยกับตัว Note 13 5G นะก็คือได้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนแต่ถ้าบอกว่าแบตหมดระหว่างวันก็ไม่ต้องกังวลใจนะเพราะว่ารุ่นนี้รองรับการชาร์จเร็วสูงถึง 33 วัตต์เลยครับอ้าวเรามาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะรุ่นนี้นะครับได้ลำโพงมาใช้งาน 2 ตัวนะครับถือว่าดีกว่า Note 13 5G นะ Note 13 5G เนี่ยได้มาแค่ตัวเดียวนะครับและนอกจากนี้นะครับรุ่นนี้ก็ยังมีระบบเสียงของ Dolby Atmos มาให้ใช้งานด้วยนะครับสามารถปรับโหมดเสียงต่างๆเนี่ยได้ตามใจเลยนะครับอย่างเช่นเสียงร็อกเสียงแจ๊สเสียงป๊อปเสียงคลาสสิกและยังสามารถปรับแบบ Equalizer ได้อีกด้วยนะครับต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
เธอคือท่วงทำนองที่อ่อนหวาน เธอคือสายลมพัดยามอ่อนล้า เธอคือกาแฟในตอนเช้ายิ่งนานวันยิ่งฉันต้องมีเธอ เพิ่มเติมมากกว่าเธอคือ
ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 13 นะครับมีการครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน14 นะครับก็ยังไม่ใช่ Android 14 นะในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ 2 ความถี่ครับ 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับทีนี้เรามาดูกันที่อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องกันบ้างนะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าเขาให้มาแบบครบครันเลยนะมาดูกันที่ชิ้นแรกครับชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับซึ่งอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์เลยนะ ขาปลั๊กเนี่ยจะเป็นขากลมนะครับ ชิ้นที่ 2 จะเป็นสาย USB นั่นเองนะครับ ซึ่งสาย USB ของเขาเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นเคส TPU นะครับ รอบนี้เขาให้มาเป็นสีดำนะครับ ยังไงผมก็แนะนำว่าควรจะใส่ไว้นะ อย่างน้อยๆเนี่ยช่วยเวลาที่เครื่องตกกันริ้วรอยบนหน้าจอ กันจอแตก กันริ้วรอยบริเวณขอบด้านข้างได้อีกด้วยนะครับ ตัวเนี้ยเคสของเขาจะหุ้มโมดูลกล้องเลยนะ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยเลยทีเดียว ต่อมานะครับจะเป็นฟิล์มนั่นเองนะครับ ซึ่งฟิล์มที่เขาติดมาให้บนหน้าจอเนี่ยจะเป็นฟิล์มใสนะครับ และชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนั่นเองครับ โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือรีวิวนะครับ Redmi Note 13 รุ่นรองรับสัญญาณ 4G นะครับ เดี๋ยวขอสรุปให้ฟังหน่อยแล้วกันนะว่ามันเหมาะกับใคร ใครเน้นในเรื่องของสายโซเชียลเน้นดูคอนเทนต์นะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เหมาะเจาะมากๆนะครับ อย่างแรกเลยเวลาคุณดูคอนเทนต์เนี่ยขอบของหน้าจอมันบางนะครับ แล้วมันทำให้พื้นที่การแสดงผลของหน้าจอเนี่ยกว้างมากขึ้นนะครับทำให้เวลาดูคอนเทนต์เนี่ยดูได้เต็มตา แล้วก็ไม่มีขอบเนี่ยมารบกวนสายตาของเราด้วย ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แบบดีที่สุดนะ แต่ถ้าบอกว่าใครเล่นแบบปรับกลางๆ หรือว่าปรับต่ำอะไรแบบนี้มันก็สามารถตอบโจทย์ให้กับสายเกมได้นะครับ เล่นได้ค่อนข้างดีไปจนถึงลื่นเลยทีเดียวนะครับ ถ้าปรับกราฟิกแบบกลางๆนะ ส่วนในเรื่องของกล้องถ่ายรูปเนี่ย ถ้าเป็นการถ่ายด้วยกล้องเซลฟี่นะครับ ก็อาจจะเหมาะกับการเซลฟี่ด้วยโหมด beauty นะ ถ้าจะถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย มันไม่มีโหมด beauty มาให้ใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ คือคุณจะต้องเอารูปภาพเนี่ยไปเข้าแอปตกแต่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยอาจจะต้องไปเข้าแอปตกแต่งอีกสักหนึ่งรอบนะครับ และนี่ก็คือรีวิวนะครับ Redmi Note 13 4G เนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจสินค้าเนี่ยทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับ แนะนำว่าถ้าใครจะซื้อพวกเครื่องพวกนี้นะ แนะนำว่าโปรประจำเดือนนะครับ อย่างเช่น 3 เดือน 3 4 เดือน 4 อะไรแบบเนี้ยมันจะมีคูปองให้เก็บนะครับ เราสามารถใช้เป็นส่วนลดได้ ซึ่งถ้าหากว่าใครจะเก็บคูปองส่วนลด เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมไปเก็บคูปองส่วนลดทั้งหน้าแอป และหน้าร้านค้าด้วยนะ แล้วคุณจะได้ราคาที่ถูกมากๆนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ